สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีน VIP นะคะเช้าบ่าย วันที่ 7 ตุลาคม 2567 พี่น้อง วัน จันทร์นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ คำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ การเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านแยกรอบเช้า และรอบบ่ายนะคะ ส่วนท่านไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปเด้อพี่น้อง เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะ แต่ว่าทุกท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับใครที่ชอบวิ่งรูดเนาะพี่น้อง มาดูวันที่ 6 ก่อนนะคะทุกคนค่ะ วันที่ 6 นะคะจะให้เด่นรอบเช้า 8 และ 7 เด่นรอบบ่าย 5 และ 4 รอบเช้ามา 0 1 3 4 4 พี่น้องหลุดนะคะทุกคน มาเข้า 4 ของรอบบ่ายพี่น้อง มาเลขเด่นประจำวันมาไหมเลขเด่นประจำวันรอบเช้ามา 1 นะคะ รอบบ่ายจะให้ 5 และ 4 มา 9 9 6 5 9 เด่นมา 5 นะคะทุกคนคู่ 5995 ใจไม่ได้จับให้เนาะค่ะ เลขเด่นประจำวันมาไหมรอบบ่ายมา 6 นะคะ 1 หลุดพี่น้อง เอาไปลุ้นต่อพี่น้องคะ วันที่ 7 นะคะ หุ้นจีนปกติเจอกันพรุ่งนี้นะคะทุกคนเพราะว่าหยุดยาวมาหลายวันนะคะทุกคนคะหยุดอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง สำหรับวันที่ 7 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าเจได้อยู่ที่ 1 และ 0 เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ 17 16 12 14 13 10 0 ค่ะ 07 06 02 04 03 09 ค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 7 และ 6 7 นะคะ 71 70 72 77 79 75 ค่ะทุกคน 6 ค่ะพี่น้อง 67 61 60 62 69 65 นะคะ ทุกท่านประมาณนี้เด้อค่ะ ทุกคนค่ะมาดูคู่ตัวเด่นไปพร้อมๆกันนะคะ1076 17 16 10 0ค่ะ07 06 7กับ6รอบบ่าย71 70 67 61 60นะคะ นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ ทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะทุกคน ทีนี้นะคะเจจะพาทุกคนมาดูเลขเด่นประจำวัน แล้วเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ FC ทุกท่านได้รับชม วันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะ ทุกคนรอบละ2คู่ เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลข2และเลข7เลขเบิ้ลประจำวันคือ22กับ77 2กับ7นี้ FC ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ มาดูกันค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่1และ0เด่นประจำวันอยู่ที่2และ7เป็น12 17ติดคู่ตัวเด่น17 71นะคะทุกท่าน0ค่ะ02 07ติดคู่ตัวเด่น07 70นะคะ7กับ6รอบบ่ายและ2กับ7เป็น72 77ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน6ค่ะ62 67ติดคู่ตัวเด่น67 76นะคะทุกท่าน เป็นจังใดแน่เนาะพี่น้อง มีคู่ใดมักบ่ค่ะ มักก็ตามได้เด้อพี่น้องเด้อบ่มักก็ให้ผ่านได้คือเก่านั่นล่ะพี่น้อง สถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกมื้อนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดแล้วก็ คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่านค่ะสามารถ วิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกวันนะทุกคณะค่ะทุกคนบางมือก็เข้าบางมือก็หลุดพี่น้อง ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางนะคะ หุ้นจีน VIP วันที่ 7 ตุลาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆกันสุผู้สุคนด้วยพี่น้อง สวัสดีค่ะ